สวัสดีทุกคนจุดไว้ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับกลับมาพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกันในรอบของวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคมครับ สิบเก้า ธันวาคมนะแนวทางจะเป็นยังไงทั้งสี่หน่อยไปลุ้นไปเชียร์ด้วยกันครับขอสรุปวันจันทร์สิบแปดใครเฮงใครปังสี่หน่อยและตามลาวครับ เฉพาะกิจครับเก้าแปดห้าล่างหกสามพิเศษเจ็ดเจ็ดหนึ่งล่างหนึ่งห้าปกติครับเจ็ดสามสองล่างห้าห้า วี ไอ พี หกเก้าสี่ล่างหนึ่งสี่แม่ แนวทางวันนี้ บินว่อนเลยนะครับอือหือ เจาะฉุยเจาะเฉียดเนาะปกติมาเลยครับห้าห้าเจาะแล้วครับสี่สี่อัดโต้ย <laughs> เออ ให้อะไรครับให้แปดสี่มาเลยแปดห้า อืมเหนื่อยแทน <laughs> ให้แปดสี่มาแปดห้าเบิ่งเอาโอ้ยเนาะพี่น้องเอา แนวทางก็เป็นอย่างนี้แหละครับมีเข้ามีหลุดเนาะสองทุ่มสาวฝั่งโค้งลาวพัฒนา เป็นไงครับเด่นสองเด่นเก้าโอ้โหมาอะไรสองสี่เก้าศูนย์อ้าวสายรูดรอดสายเจาะ นอนเหมือนเดิมครับโอ้โหจะยาวแล้วนะลาวสองอาทิตย์ผ่านไปแล้วนะไม่ไม่ เจาะไม่โดนเลยเนาะมาแต่แบบแต้มเดียวกับเด่นมา โอ้แน่นอนจริงลาวพอมันเอาคืนก็สองอาทิตย์ซ้อนเลยนี่อาทิตย์ที่สามแล้วเริ่มวันจันทร์ก็ มาแต่เด่นเนาะอืมแต่เจาะไม่โดนสายรูดก็บนล่างเนาะเด่นสองบนเด่นเก้าล่าง อ่ะยังไงก็ตามแต่พอดีกันนะครับ สี่น้อยก็หนึ่งห้ากับเก้าสี่เนาะพอไปได้อยู่ป่ะไปดูวันอังคารกัน มาดูกันต่อครับวันอังคารที่สิบเก้าธันวาคมครับแนวทางฮานอยมัดรวมเนาะสุดเจาะสี่หน่อยครับ เฉพาะกิจเจ็ดเก้าพิเศษสามสี่ปกติสี่หก วี ไอ พี แปดหนึ่ง อ่ะอะไรก็เป็นไปได้เนาะอย่าลืมนะสายวินทั้งหลายแหล่ อะไรที่เคยทำก็ทำด้วยนะวินเด่นวินอะไรวินรอบพวกนี้นะ นะชุดนักล่าสามตัววินอะไรพวกนี้ก็ลองทำดูเนาะตรงรอบไว้ก่อนครับคู่เด่นยังไงก็ อย่าประมาทเนาะส่วนชุดเจาะก็เมื่อวานนี้มีแต่ฉิวแต่เฉียดขาดแต้มเดียวทุกรอบเลยก็ แอดมินก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับพี่น้องก็นะตามแต่พอดีช่วงนี้ยิ่งแอดมินยุ่งๆกับการทำงานหลักอยู่อย่างนี้สมาธิขาดที่ก็ ไม่ค่อย work นะครับบอกเลยว่าไม่ค่อยดีเนาะการที่จะมาทำแนวทางตัวเลขให้เนี่ยมันก็ประสิทธิภาพมันไม่เต็มร้อยก็ต้องขออภัยมากๆนะครับ นอกตารางมาเจาะให้เน้นให้แล้วเนาะวันนี้ไม่ได้ให้เบิ้ลครับวันอังคาร แต่ ถ้ามันจะเบิ้ลอะไรมันก็เบิ้ลครับ <laughs> ไม่ขอเจาะแล้วกันครับแต่มีอะไรครับ ตอนแรกนั้นอาจจะให้แปดแปดไว้เนาะรอบสุดท้ายเนี่ยว่าจะให้แปดแปดปกติกับรอบสุดท้ายนะว่าจะให้แปดแปดไว้นะครับก็ ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วก็ก็ก็ดูแล้วกันเนาะ ดูปกติกับ วี ไอ พี แล้วกันเนาะเรื่องของแปดแปดนะครับที่มันที่มันมีแนวโน้มที่จะมาอยู่เนาะแค่นั้นแหละนะครับ เอา ฝากไว้เป็นแนวทางครับสำหรับสี่นอยวันอังคารขอให้ให้ปังนะครับดูแนวทางแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจแอดมินนำเด้อครับแอดมินจะได้ ผ่านการสร้างรายได้กับ YouTube เขาแล้วก็อยู่กับพี่น้องยาวๆเนาะเพราะวันนี้ก็นานเกินละไม่มี ผลประกอบการกับ YouTube เลย <laughs> ขอกำลังใจจากพี่น้องด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากแนะนำต่อเนาะจะได้มีผู้ติดตามครบจำนวนตามที่ YouTube ก็กำหนดนะครับขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณที่แชร์ขอบคุณที่ไลค์ขอให้ทุกท่านถูก รางวัลขอให้ทุกท่านโชคดีทุกวัน ขอบคุณสวัสดีครับ